พี่สุ เมา เมา เมามันมากว่าซั่นว่า เอ้า <chuckles> อ๋อ เมามันมาก เมา เมามันมาก <chuckles> <chuckles> น้องอิน น้องอิน คันเว้าเรื่องอื่นพี่ไปนำบ่เป็นตั่วน้องอิน คันเว้าเรื่อง คันเว้าเรื่องเฮ็ดงานบ้านนี่ โอ๊ย มันมันตั่วน้องอิน บ่แม่นเว้ามันอย่างเดียวเด้อน้องอิน พี่สิบอกให้ เดี๋ยวๆๆๆๆไปขอรินอันนี้มากินก่อนเด้อ บ่แม่น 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 บ่แม่นดีแต่ปากเดะน้องอิน เออ งานบ้านพี่น่ะ ไม่ใช่พี่ดีแต่ปากนะน้องอิน พี่จะบอกให้ พี่ก็ทำดีด้วย เอาไม่เห็นเหรอเมื่อกี้ใครทักบ้านนะเมื่อกี้ เออ เมื่อกี้ใครทัก บอกบ้านสวยจังว่าซั่นว่า เห็นไหม เห็นไหม อันนี้เรื่องจริง อลิสา ไม่ใช่ ไม่ใช่ อะไรเขาเรียก ไม่ ไม่ใช่อิงนิยาย อันนี้เรื่องจริง ไม่ใช่พูด ไม่ ไม่ใช่ดีแต่ปาก <giggles> ไม่ใช่ดีแต่ปาก ทำดีด้วย บ้านช่องสะอาด มีคนชมแล้วเมื่อกี้เห็นไหม ได้ยินอยู่มีพยาน มีพยาน เอ้า เว้าไป เว้าไปเว้ามา บ่ได้ให้ ไอ้ น้ำ น้ำไม่มีแล้วนั่น น้ำ น้ำ น้ำหมด ไอ้ ไม่ใช่น้ำแห้งแล้วน่ะ น้ำแห้ง น้ำแห้ง น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวต้องไปให้น้ำ น้ำต้นไม้อยู่ ไอ้ต้นไม้ รู้เลยว่าเป็นสี เป็นสีเหี่ยวๆแล้วเห็นไหม เห็นไหม เออ ปาดปาดปาด เสียง เสียงกดไว้ว่าซั่น ปาดได้ยินมาฮอดพี่เลยน่ะ ปาดแสดงว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ดี อั่น เสียง เสียงดังดีเดะนี่ <chuckles> ป๊าด กินไวน์อ้างว่าซั่นว่า คัน คันพี่เริ่มดื่มแล้วนี่พี่บอกเลยนะพี่บ่ไปไสแล้ว งึดพี่สูว่าซั่นว่า เอ้า งึดทำไม น้อง น้องอินจัง งึดทำไม อุ๊ยๆๆๆๆๆ มีใครเห็นมั่ง สี่ แล้วก็สี่ double double มีใครเห็นมั่ง สี่ แล้วก็สี่ เห็นไหม บ่ได้เว้าเล่น ทุกคนดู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  นี่ รีบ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 ไปรินพี่สุว่าซั่นว่า รินแล้วรินแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงมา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  มาสี่สิบสี่ล้านดวงใจนะคะอ่ะตอนนี้สี่สิบห้าล้านดวงใจแล้วมาค่ะมามาทานไวน์ด้วยกันนะคะ ดู ดูจริง ดูจริงจังมาก ใช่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 หืม ถ้าใครอยาก ถ้าใครอยากเรียนวิชาสุสุขสุขศึกษามาได้นะคะ รับรองว่า บ้าน บ้านเรือนนี่สะอาดนะคะ ใครอยากได้ ใครอยากได้ประเภทที่ว่า ใครไม่อยากฝาดก็บอก จะสอนให้นะคะ รับรองว่าเอี่ยม เอี่ยมอ่องมาก <chuckles> ถ้าใคร ถ้าใคร ถ้าใครไม่ ถ้าใครไม่อยากดูด อยากฝาดอย่างเดียวก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าจะให้ดีจริง ๆ นะ มันต้องทำไปพร้อม ๆ กันนะคะ ถ้ามีบ้าน สอง ชั้น มันจะได้เสร็จพร้อม ๆ กัน แล้ว เออ แล้วเวลาเสร็จแล้วเราก็จะได้มานั่งมีความสุข ใช่ไหม เวลาทำงานบ้านงานช่องเสร็จพร้อม ๆ กันนี่ ถ้าใครยังไม่เคยนะ กรุณาไปทำเสีย สูตรนี้ดีมาก ๆ ไอ้ประเภทเสร็จพร้อม ๆ กันเวลาทำงานบ้านนะคะ จะบอกก่อนนะ สี่ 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 ว่าซั้นว่า โว้ย สี่แล้วก็สี่อีก ว่าซั้นว่า นั่น เขาให้มาเห็นไหม เอาจริง ๆ อันนี้เรื่องจริงเด้อ ถ้าสูตรนี้ผู้ใดบ่ทันได้เคยเด้อ สิบอกให้เด้อ เสร็จพร้อม ๆ กันนี่ บัดยามเฮ็ดงานบ้านนี่เนาะ เรียบร้อยแล้วก็เห็นบ่นี่ ถ้า เห็นไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าพ่อบ้านอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย ตอนเนี้ยนะ พอ พอเสร็จแล้วใช่ไหม ก็มานั่งชิล ๆ นั่งดื่มไวน์กัน โอ๊ย ดื่มไปดื่มมาบ้านสกปรกก็ดูดแม่งอีก อ้าว แม่นบ่ เอ้า เว้าแม่นบ่ ถูกบ่ <chuckles> ดูด ๆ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  พร้อมกันว่าซั้นว่า เอาจริง ๆ จริง ๆ อ้าว พอ พอเสร็จแล้วก็มานั่ง เอาจริง ๆ น้องตุ๊กตา น้องตุ๊กตาว่าพี่พูดถูกไหม วิชานี้น่ะมาเลย มาเลย มาเรียน มาเรียนกับพี่นี่ บ บอกเลย อืม <chuckles> <chuckles> เออ ลูกเก้าตะวัน แม่ดูด ดูด ดูด ดูดหยังคะ ว่าซั้นว่า <laughs> ไม่ลูกเก้าตะวัน แม่กำลังสิสอน อั่น แม่กำลังบอก บอก อั่น อั่น มา อั่น ผู้ใดบ่ บ่รู้จักวิชาสุขศึกษา มาเรียนนำแม่ซั้นดอก อั่น แม่ แม่กำลังสอนวิชา อั่น วิชากวาดบ้าน ดู อั่น ดูดบ้าน เออ <chuckles>